สวัสดีครับผมสุเมธนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับวันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับรถขนาดสามสิบหกแรงสามสูบนะครับตัวนี้สามสูบก็เป็นรถขนาดกลางนะครับท่อนเป็นทางเล็กนะครับก็เอาไว้ใช้งานส่วนตัวนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับรถก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะครับรถเป็นรถไล่สภาพเดิมๆสีเดิมๆทั้งคันนะครับก็ถ้าเทียบตามรุ่นตามปีนะครับก็ถือว่าคันนี้สภาพสวยอยู่นะเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดสภาพภายนอกเลยนะก็คือคันนี้มาเดิมๆเลยนะครับ
ดูรายละเอียดตัวรถแล้วกัน
สีสันอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับกระจังกระจังหน้าอะไรพวกนี้ไฟไฟอะไรพวกนี้นะครับไม่มีแตกนะครับนี่คันนงคันหน้าอะไรของเขาเดิมๆเลยนะครับ ยางหน้ายางหลังอันนี้ก็ติดรถมานะครับก็แบบนี้เลยนะครับยางอันนี้ก็จะเป็นยางติดรถมาตั้งแต่แรกเลยนะครับกระทะล้อสีเดิมๆนะครับ อ่าไล่ขึ้นไปนะครับข้างบนเบาะเดิมนะครับพวกซุ้มล้อซ้ายขวาอะไรพวกนี้ สีสันอะไรก็เดิมๆเลยนะครับ ก็ดูเรียบร้อยดีนะครับสติกเกอร์อะไรพวกนี้ เดิมๆนะครับเนี่ยสีสันอะไรเดิมๆนะครับสีตัวเดิมนะครับท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับ <coughs> รถใช้งาน หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ อ่าคันนี้ถ้าเกิดลูกค้าแบบชอบเอ่อสไตล์รถบ้านรถเดิมๆอะไรเงี้ยแห้งๆนะครับเนี่ยตัวนี้เลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมีเปลี่ยนซีลนะครับแล้วลูกค้าเขาเปลี่ยนนะลูกค้าเขาเปลี่ยนมานะครับซีลล้อหน้านะครับ ไอ้พวกลูกหมากคันส่งนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันหลวมมันอะไรยังไงผมเปลี่ยนให้นะครับ อ่ะยางหน้ายางหลังโอเคนะครับ ด้านท้ายนะครับด้านท้ายจะเป็นสีเดิมๆนะครับ ซีลล้อด้านนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ <coughs> แล้วก็ด้านนี้มีเปลี่ยนไปด้านหนึ่งนะครับสำหรับซีลล้อหลังนะครับด้านท้ายนะครับประมาณนี้นะครับรถก็เดิมๆเลยนะสีสันอะไรของเขาเดิมๆนะครับรถไม่ได้ลงน้ำนะครับไม่ผุนะครับ อ่า ถือว่าโอเคอยู่นะครับพูดถึงนะครับเพราะว่ารถคันนี้มันปีห้าสามนะครับ เป็นสิบปีแล้วแต่คันนี้มันรถจอดนะครับไม่ค่อยได้ใช้นะครับเดิมๆสีเดิมๆนะครับฝาครอบเกียร์อะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะเลย เนี่ยดูนะไอไอแป้นยางนะครับเนี่ย ยังตุ่มๆยังเหลืออยู่เยอะเลยนะ ไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยเดิมๆด้านล่างเดิมๆนะครับด้านนี้ซีล้อยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับอันนี้เดิมๆสีเดิมๆนะ แต่อย่างที่บอกไอ้พวกเนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับอย่างนี้ผมลองขับแล้วมันก็จะมีบูชนะครับสลักคานใบดันบูชพวงมาลัยนะครับแล้วก็ นี่แหละลูกหมากคันส่งอะไรเงี้ยนิดหน่อยนะครับไม่มีอะไร ภายนอกประมาณนี้นะครับรถสีเดิมทั้งคัน อ่ะนะครับนี่เครื่องยนต์นะครับติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับ วาล์วไม่เคก อ่ะน้ำนะครับน้ำ น้ำปกตินะครับน้ำไม่ดันนะครับไม่ฟอง เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ ไล่ไปตั้งแต่ปั๊มพัดลมตัวหน้านะครับยังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับ โซเลนอยด์ดับเครื่องเดิมหมดนะครับปั๊มเชื้อเพลิงเดิมนะครับหัวฉีดเดิมไม่เคยขันไม่เคยขยับเลยนะครับเนี่ย ประกงประเก็นฝาส่งฝาสูบเดิมนะครับพวกนี้เดิมหมดนะครับปั๊มไฮดรอลิกเดิมนะครับ mark โรงงานอะไรของเขาก็ยังอยู่นะครับ สภาพโอเคอยู่นะเครื่องอะไรแห้งเลยนะครับคันนี้ ฝาครอบวาล์วนะครับไม่เคยไม่เคยขันไม่เคยขยับอะไรเลย เครื่องสูบเดิมๆนะครับไม่มีแตกไม่มีทะลุนะครับพลาสติกพลาสติก อ่าหม้อน้ำไม่มีแตกนะครับ เครื่องดีนะ เสียงเครื่องเสียงอะไรดีเลย เดี๋ยวมาลองขับนะฮะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับจุดสัมผัสก่อนนะครับ บูชพวงมาลัยนะครับมีหลวมเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับมันเป็นบูชยางนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ตรงนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ หนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมงนะครับ เดิมๆเลยนะครับคือ ผมว่าดูโดยรวมนะครับ ยังถือว่าดูดีนะครับ ดูดีกว่าหลายๆคันนะครับที่ผมเคยเอาเข้ามานะครับเพราะว่ามันด้วยตามอายุแหละนะครับแต่คันนี้เจ้าเหมือนเจ้าของเดิมครับเขาอยู่ต่างประเทศนะครับไม่ได้ใช้นะครับ กลับมาประเทศไทยก็เลยขายเลย อ่ะไปเดี๋ยวลองขับดูอ่ะเนี่ยน้ำหนักคลัตช์นะครับดีเลยนะครับแล้วพวกขาคลัตช์อะไรพวกนี้ไม่มีโยกไม่มีคอนนะครับเนี่ยนะครับ คลัตช์เบรกอะไรถือว่าดีนะครับ เผื่อแบบต้องการหาแบบ รถคันแรกไว้ใช้งานนะครับ ไม่โทรมมากนะครับถึงมันจะเก่าแต่ไม่โทรมมากนะ อ่ะเดี๋ยวลองไล่เกียร์นะครับ อ่า เกียร์เดินหน้านะครับ เกียร์เร็วนะครับเกียร์หนึ่งก่อน อ่ะเดี๋ยวลองไฮดรอลิกก่อน ไฮดรอลิกขึ้นลงปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยนะครับปกติเลยนะครับเบาๆ ไปเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง high นะครับ อันนี้เกียร์สองนะครับ อันนี้เกียร์สาม อ่ะสี่แล้วนะครับ ถอยหลังหนึ่งนะครับ สอง นี่เกียร์สาม เกียร์สี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเพลาหน้านะครับ อ่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ยกนะครับ โอเคนะครับ เอาหน้าทำงานปกตินะครับ ก็ เดี๋ยวที่จะต้องมีเก็บรายละเอียดก็จะมีคานนะครับสลักคานใบดันตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับมันมันมันหลวมนะครับแล้วก็คานนี้มันโยกได้หน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกบาศก์คันส่งอะไรมันหลวมผมเปลี่ยนให้นะครับ บูชพวงมาลัยผมเปลี่ยนให้นะครับน้ำมันเครื่องกรองผมเปลี่ยนให้นะครับ น้ำมันไฮดรอลิกผมไม่ได้เปลี่ยนแต่เติมให้นะครับเหมือนเดิมนะครับแต่ก็เช็คให้แหละระดงระดับน้ำมันคานหน้าก็เหมือนกันนะครับ อ่ะคันนี้นะครับสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะครับนี่ถ้าเกิดว่า อยู่ไกลนะครับไม่สะดวกมาดูนะครับเฮ้ยเดี๋ยวกลับกล้อง อ่ะไม่สะดวกมาดูนะครับก็ วิดีโอคอลมาได้เลยนะครับ ดูรถจริงๆนะครับ มีรถจริงๆหรือเปล่านะครับ รถตรงปกหรือเปล่านะครับ ก็ระวังมิจฉาชีพด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวนี้เยอะนะครับ หลอกโอนเงินนะครับทางที่ดีก็วิดีโอคอลดูรถก่อนนะครับ ปกติ ทางร้านก็จะมีค่ามัดจำเหมือนกันนะครับ มัดจำค่าขนส่งนะครับ แต่จะเอาเข้าบัญชีบริษัทพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับจะไม่ได้เข้าเอาเข้าบัญชีส่วนบุคคลนะครับ เข้าบัญชีร้านนะครับ โอเคก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับลูกค้าที่หารถไถอยู่นะครับ แอล สามสิบหก นะครับ จะไว้ใช้งานส่วนตัวก็ดีนะครับคันนี้